สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ ความรักความสัมพันธ์การงานการเงินของคุณใน สิบหกถึงสามสิบเอ็ด นะจ๊ะ กรกฎาคมนี้ อ่าเป็นการดูดวงแบบตะวันตก เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะเดี๋ยวการดูดวงนี้ไม่ตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณ มันคือดวงทั่วๆไป โอเคไหม พฤหัสจ๋าเรามาดูกันซิว่าในเดือนนี้มีอะไรที่คุณจะต้องปลายเดือนนี้ ปลายเดือนนี้มีอะไรที่คุณจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษไหม Queen of อ่า Queen of Swords Justice ไปขึ้นลงขึ้นศาลขึ้นโรงพักคดีความให้ใครเขาเนี่ย ช่วงนี้มีความสุขดีนะ มีความสุขดี แต่ว่าก็ต้องดิ้นรนต้องต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรคนานานับประการด้วยความเข้มแข็ง เดี๋ยวนะจ๊ะ คุณเป็นคนเก่ง อืม เป็นคนมีสัญชาตญาณดี The Death โอ้แม่เจ้าไพ่ไม่สวยเท่าไหร่ ใบจบไม่ดีเท่าไหร่ค่ะ โอเค อ่ะ มาดูเรื่องของการงานการเงินกับชีวิตโดยรวมๆของคุณก่อนนะคะ ไพ่ใบแรกเป็น Queen of Swords Queen of Swords การตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่การตัดสินใจด้วยความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวอดทนมานะพยายาม หรือการตัดสินใจใดๆ จะช่วยเหลือใครไม่ช่วยเหลือใคร ช่วงนี้มีคนมาขอความช่วยเหลืออยู่ไหมคะ มีคนมาขอความช่วยเหลือ บางคนมาขอยืมเงิน บางคนมาขอให้ช่วยเรื่องราวต่างๆ ตัวเองตอนนี้อัตหิอัตโนนาโถค่ะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะจ๊ะ ต้องมีความแข็งแกร่ง มีความกล้าแกร่งที่จะผ่านทุกๆอย่างไปได้ นะจ๊ะ อืม มีเกณฑ์ที่จะขึ้นโรงขึ้นศาลขึ้นโรงพักคดีความความยุติธรรม มีใครมาขอร้องให้ไปช่วยเรื่องของความยุติธรรมนะจ๊ะ มีลักษณะของคนที่ คือไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎหมาย อาจจะไม่ใช่เรื่องของตัวเอง อาจจะเป็นเรื่องของคนอื่น ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะจ๊ะ ตัวคุณเองเนี่ย เรียกว่าบางทีเนี่ยชีวิตของคุณบางทีดีเกินไปก็ก็ดีเกินไปก็ไม่ดี เพราะฉะนั้นบางครั้งก็ต้องกลายร่างเป็นนางมารร้ายบ้าง บางครั้งนะคะ เราก็ไม่ได้ร้ายกับคนอื่น แต่บางทีเราก็ต้องใจแข็งในการตัดสินใจที่จะตัดใคร ตัดตัดอะไรก็ตามที่จะเข้ามาทำให้เราไม่ เรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่มีความสุข บางสิ่งบางอย่างที่ต้องตัด อืมระวังความก้าวร้าว เรื่องของความก้าวร้าว ความก้าวร้าวคืออารมณ์ที่รุนแรง ใช้คำพูด ที่รุนแรง หรือการทำอะไรก็ได้ที่รุนแรงออกไปนะจ๊ะ เหมือนแบบ พยายามที่จะตัดบางสิ่งบางอย่าง อืม ปัญหามีไว้แก้ ไม่ได้มีไว้กุ้ม ถึงเวลาแล้วคุณจะประสบกับปัญหาใดๆก็ตาม คุณจะสามารถฝ่าฟันไปได้กับปัญหา แม้ปัญหา ตั้งรับกับปัญหาที่ได้เจอค่ะ การตั้งรับกับสถานการณ์ต่างๆด้วยด้วยการมีสตินะจ๊ะ คุณยังเป็นคนมีสตางค์ไม่ต้องห่วงหรอก Queen of Pentacle เนี่ย ตังค์มีนะ สมบัติเยอะเลย <laughs> แต่เงินหมุนได้เงินมันอาจจะเป็นเงินที่แบบ เข้าซ้ายออกขวาเข้าขวาออกซ้าย ช่วงนี้ระวังความความไม่ดีความซวยมาเยือนด้วย บางคนอาจจะได้รับข่าวสารไม่ทางตรงก็ทางอ้อมจากคนที่จากไป อาจจะมีข่าวของคนตายหรือว่าช่วงนี้ดวงซวยของเสียต้องซ่อมเสียเงินเสียทอง กับของเสียเสียในบ้าน รถเสียโทรศัพท์เสีย พัดลมเสียแอร์เสียของเสียเสีย หรือเสียเงินไปกับสุขภาพร่างกาย บางคนอาจจะล้มหมอนนอนเสื่อต้องเข้าโรงพยาบาลก็ต้องเสียเงินเพื่อซ่อมแซม ดูดูตัวเองหน่อย ถ้าคุณอายุมีมีมีอายุที่มาก ถ้าคุณมีอายุที่มากก็ดูแลตัวเองหน่อยอะไรหายากนะคะ ช่วงนี้ถ้าอายุเกินห้าสิบปีขึ้นไปเนี่ย ก็ดูแลบำรุงสุขภาพร่างกาย รู้ว่าอะไรมัน ไม่ดีตรงไหนในเรื่องของสุขภาพร่างกายก็ควรไปรักษา ถ้ารู้ว่าเออเราเป็นโรคนี้อยู่ก็รีบรักษาแต่เนิ่นๆอย่าปล่อยไว้นะคะ อืม ช่วงนี้มีมีความใจร้อนน่ะจริงๆมีความใจร้อนกับบางเรื่องราวบางทีเจอเรื่องเจอปัญหา พร้อมไฟอ่ะพร้อมบวกด้วย พร้อมบวกโดยที่ไม่สนอะไรเลยนะเวลาจะบวกนะอืมปัญหามีมาเรื่อยๆการตัดสินใจการเจรจาหาข้อตกลงร่วมกันเป็นหนทางเป็นหนทางที่ดีที่สุดการตัดสินใจใดๆก็ตามหาข้อตกลงร่วมกันก็ตามนะ ก็ยังต้องใช้คำพูดที่อย่าแรงเกินไปนักค่ะบางทีอาการที่แบบ แบบคำพูดที่ดูก้าวร้าวที่รุนแรงพร้อมบวกเนี่ยมันจะทำให้ส่งผลให้คุณแย่ช่วงนี้เกิดอาการของความหงุดหงิดอืมครอบครัวมีความสุขดีนะสิบถ้วยแต่ก็มีความหงุดหงิดบ้างในครอบครัวนะคะถ้าคนมีบุตรหลานบริวารครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยมีเกณฑ์ของการเดินทางด้วยการเดินทางที่ไม่ราบรื่นนักระวังการเดินทางที่ที่ไปไม่ทันเป้าหมายการเดินทางควรจะเดินทางนิดนึงอย่าหยุดนิ่งมากนักอาจารย์มองเห็นไพ่ของการเดินทางขึ้นมานะคะ ปัญหาต่างๆที่คุณเผชิญอยู่เนี่ยคุณสามารถแก้ไขได้ไหมได้ผ่านไปได้ไหมได้แต่ ก็อักเลือดเหมือนกันประมาณนั้นอืม ขอดู The Death ของคุณหน่อย The Death คุณหมายถึงอะไร The Death การรอค่ะใช่การรอเราโอ้โหไพ่ของการบวกเนี่ยระวังเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกับใครใช้คำพูดที่รุนแรงหรืออาการที่ก้าวร้าวใส่คนอื่นและคนอื่นก็ใส่คุณอะไรอย่างนี้แล้วก็ช่วงนี้มีการของอาจจะได้มีสังคมใหม่ๆคบคนใหม่ๆมีเพื่อนมีฝูงเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะเป็นการเข้าสังคมหรือเข้าสังคมที่คุณไม่เคยเรียนรู้หรือต้องไปเจอพบปะผู้พูดคุยกับคนที่มีสังคมอืมระวังปัญหาในเรื่องของเงินด้วยค่ะการเงินไม่ค่อยดีนะคะ การเงินต้องผ่านไป ต้องผ่านไป สักพักใหญ่ๆค่ะสัก สองหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนภายในสามเดือนนี้แหละค่ะ สามสี่ เดือนนี้มันจะรอดปลอดภัยดีในเรื่องของสถานการณ์การเงินอืมมีคนมาขอความช่วยเหลือบางคนมาหยิบยืมเงินด้วยแหละจะให้หรือไม่ให้ก็แล้วแต่ตัวคุณจะตัดสินใจถ้าให้ได้ช่วยใครได้ก็ช่วยไปแต่ถ้าให้ไม่ได้ก็อย่าไปให้เพราะว่าให้แล้วอาจจะไม่ได้คืนการให้เขาไปตอนให้มันก็ดีตอนทวงมันจะเกิดปัญหานั่นแหละปัญหาอาจจะมาจากเงินปัญหาอาจจะมาจากความช่วยเหลืออารมณ์นี้บางทีช่วยไปแล้วบางทีน่ะ คนที่คุณคนที่คุณเคยให้ความช่วยเหลือ ทำให้คุณต้องเสียใจผิดหวังมันเหมือนกับว่าเราช่วยเหลือเขาไปแล้วสุดท้ายแล้วเราไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะจ๊ะไพ่ของการทะเลาะเบาะแว้งไพ่ของคำพูดไพ่ของการเจรจาขึ้นมาเยอะเลยเจรจาอะไรก็แล้วแต่โอ้โหคุณ ออกอาการไม่ยอมยอมหักไม่ยอมงอนะ ออกอาการที่แบบฉันตัดสินใจแล้วฉันจะไม่เอา แบบแรงก็คือเวลาดีก็ดีสุดใจเวลาร้ายอย่าให้แม่ร้ายประมาณเนี้ยพระหัตถ์อืม อืม ต้องอดทนค่ะ strength การอดทนอย่างมีสติการอดทนอย่างชาญฉลาดจะมีเรื่องให้คุณต้องขบคิดชีวิตคุณไม่ต้องกลัวระดอก Strength มาเนี่ยคุณเป็นคนฉลาดคุณจะรู้จักหาทางออกกับปัญหาที่คุณเจอได้ทุกอย่าง ได้ทุกอย่างจริงๆไพ่ใบนี้ไม่ได้ไพ่ของคนที่แบบมีตังอย่างเดียวนะไพ่ของคนฉลาดไพ่ของคนที่ลำบากมาก่อนไพ่ของคนที่ผ่านอะไรมาเยอะก็ไม่ต้องกลัวอะไรอีกแล้วแหละนะจ๊ะความรักไม่เห็นเลย ความรักความรักเจ้าค่ะอยู่ๆก็มาเหรอ ไพ่ของความรักถ้าคุณมีครอบครัวครอบครัวคุณโอเคมีความเข้าอกเข้าใจกันดีมีกำลังใจให้กับกันดีแต่คนอื่นทำให้คุณหงุดหงิดหรือคนอื่นอาจจะทำให้คุณเดือดเนื้อร้อนใจหรือคุณอาจจะมีปากมีเสียงกับคนที่คุณรักมีความรู้สึกมีอีโก้ต่อกันก็มีก็มีอืม มองไม่เห็นความรักสักเท่าไหร่เลยวุ่นวายอยู่กับเงินกับทองกับชีวิตกับชาวบ้านเอออีกเน้นหนักเรื่องของอีกอย่างหนึ่งนะยุ่งเรื่องชาวบ้านให้น้อยๆหน่อย <laughs> จริงๆเอาปัญหาของคุณไม่เยอะหรอกเรื่องชาวบ้านเนี่ยเยอะเต็มไม้เต็มมือเลยเนี่ยเป็นคนดีเป็นคนให้ความช่วยเหลือแม้กระทั่งคำพูดแม้กระทั่งคำปรึกษาแม้กระทั่งเงินถ้าคุณช่วยใครได้คุณช่วยหมดแหละเออแต่ว่าช่วยได้ก็ช่วยแต่ว่าบางทีเรื่องของเราเองก็หนักพออยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นอ่ะไปในเรื่องของความรักคนที่คุณรัก คนที่มีคุณมีประเด็นถ้ามีคู่อยู่แล้วคนที่เป็นคู่มีคู่มันจะเป็นยังไงนะจ๊ะ อ่ะมาดูกันสิ คนรักคุณค่ะเป็นยังไงบ้างชีวิตเป็นยังไงบ้างคะความรัก เขาคิดมากเขาน้อยใจเขารออะไรอยู่นอ เขารอความช่วยเหลือจากคุณเหมือนกันเรื่องเงินเหรอเขารักคุณแหละยังไงเสียเขาก็รักคุณนะจ๊ะคุณเนี่ยช่วงนี้มีบามเป็นคนมีเสน่ห์มากๆเลยบอกตรงๆมีคนเข้าหาเยอะคนนู้นก็เข้าหาคนนี้ก็เข้าหาคนนั้นก็เข้าหาเป็นคนที่มีความชาญฉลาดมีความเป็นคนที่มีคำพูดอะไรที่ดีๆนะจ๊ะอืม เขารออะไรอยู่อะเรื่องของความรักวางแผนอะไรไว้เนี่ย The Star เหมือนกับถามว่าเขาอยู่ตรงนี้เขาอยู่ไหมอยู่ตรงนี้แหละแต่เขามีความทุกข์อยู่นะเขาบางคนมีคนรักของคุณอาจจะสุขภาพไม่ดีดูแลเรื่องของสุขภาพเหมือนกับเขาไม่โฟกัสเรื่องรักโฟกัสกับเรื่องตัวเขาเองเขาคิดยังไงกับคุณตอนนี้ คนที่คุณรักเขาคิดยังไงกับคุณคะ ทะเลาะกันบ้างปะปลายแต่ก็ยังไปกันอยู่แบบนี้แหละเออก็ไม่ทิ้งกันหรอกค่ะประมาณนี้ แต่ว่าเขาค่อนข้างจะคิดหนักคิดมากเออเขาคิดมากเรื่องเงินไหมเขาอยากได้เงินก้อนโตหรือเขาอยากเอาเงินก้อนโตไปทำอะไรหรือเขาดีลกับคุณหรืออยู่กับคุณเพราะเงินของคุณผลประโยชน์ของคุณหรือเปล่า เงินน่ะ ความรักก็มีแต่เงินก็สำคัญ <laughs> คุณเป็นอะไรในชีวิตเขาคะ คุณเป็นอะไรในชีวิตเขา <coughs> Justice The Fool เป็นอะไรในชีวิตเขา เป็นกรรม <laughs> อยู่กันมีทั้งสุขและทุกข์ในเวลาเดียวกันค่ะก็ อาจารย์มองว่าใครบางคนอยู่ในความรักที่เป็นรักสามเศร้านะเป็นเติร์ดแน่ๆแต่ก็อยู่กันไปแบบนี้แหละค่ะทะเลาะกันบ้างโมโหกันบ้างถกเถียงกันบ้างยากลำบากกันบ้างแต่ก็ยังไม่ทิ้งกันค่ะ คุณเป็นอะไรในชีวิตเขาเป็นกรรมค่ะ เขาคิดยังไงกับคุณสิ่งที่เขาเงียบๆไม่พูดไม่จาสิ่งที่เขาเฉยๆเขาคิดยังไงกับคุณตอนนี้เขาอยากได้ความช่วยเหลือจากคุณน่ะเขากำลังมองว่าการอยู่กับคุณเขาได้อะไรตอบแทนกลับมาบ้างให้ใจให้ความรู้สึกได้อะไรกลับคืนกลับมาเอ่อ เงินความมั่นคงที่เขามีคุณเพราะความมั่นคงเพราะครอบครัวค่ะคุณคือครอบครัว เขามีความสุขกับเงินของคุณครอบครัวของคุณกับการเติมเต็มของคุณทุกสิ่งอย่างที่คุณให้เขาเขามีความสุขงานเงินหน้าตาทางสังคมทุกสิ่งอย่างเลยคุณเป็นทุกๆสิ่งอย่างของเขา เออ แล้วเขารักคุณไหมล่ะไหนเขาดูมันมีเงินเข้ามาเดี๋ยวขอดูที่เขารักคุณไหม เขารักคุณด้วยความจริงใจไหมคะพฤหัส เขารักคุณด้วยความจริงใจไหมคะ เขารักคุณเพราะคุณเก่งคุณฉลาด เขารักคุณด้วยความจริงใจไหมคะ คุณคือ The Empress เขารักคุณด้วยความจริงใจไหมคะ เขารักคุณ ช่วงบางคนนะอยู่กันเหมือนอยู่อยู่ในสถานะของความเป็นเพื่อนค่ะ ก็รักอยู่นะ เหมือนเป็นเพื่อนกันมากกว่า รักที่มีรูปแบบของความเป็นเพื่อนของการดูแลอุปถัมภ์ช่วยเหลือเกื้อกูลกันมากกว่า อืม เขารักคุณไหมคะ ใช่ ก็มีความรักอยู่ตรงนี้ มีทั้งรักมีทั้งกรรมอ่ะ มีความรักอยู่ตรงนี้ค่ะ Two of Cups มากับ The Devil มากับ The Hierophant ไพ่ของกรรมที่เขาได้คิดมาให้คุณต้องเจอคนคนนี้ และอยู่กันไปแบบนี้ อยู่แบบกำกำสุขบ้าง ทุกบ้าง ตามอัตภาพ โอเคไหม <sighs> แล้วคุณล่ะ คิดยังไงกับเขาคะ คุณคิดยังไงกับเขา สามดาบ คุณเป็นคนเชื่อมั่นตัวเองสูงมาก ใช่ คุณเป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองไม่ค่อยฟังใคร บางทีก็ทำให้คุณหงุดหงิดเหมือนกัน บางทีเขาก็ทำให้คุณเสียใจบางกัน แต่เขาเป็นครอบครัว ความมั่นคงครอบครัว คุณยังถือคติว่าไม่เป็นไร มีทุกข์มีสุขร่วมกัน มีทุกข์ร่วมต้าน มีสุขร่วมร่วมเสพ <laughs> อารมณ์นั้น อ่ะ ขอไพ่แนะนำให้คุณหน่อยพระหัตถ์ ขอไพ่แนะนำหน่อยจ้ะ พระหัตถ์จ๋า ไพ่แนะนำ ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งเงินน้อยจ้ะ ตอนนี้สวยไว้ก่อน เงินไม่มีก็ไม่เป็นไร มันเป็นเงินหมุนเงินที่น้อยรู้สึกจะขาดแคลนระวังระมัดระวังในเรื่องของการเงินให้ดี แต่คุณก็เอาอยู่ เอ๊ะ มีคนมาชอบเยอะเลยนะ พักนี้ดูมีเสน่ห์ไหม ดูสวยขึ้นไหม มีคนมาชื่นชม ชื่นชอบเราไหม น้ำลดต่อผุด ระวังเงินในอนาคต เอาเงินในอนาคตมาใช้ถึงเวลาจะลำบากนะ คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อน ตอนนี้มีเพื่อนเพียบเลยเพื่อนไม่ต้องมีเยอะก็ได้ แต่มีแบบมีคุณภาพดีกว่าไหม กุ้มใจเครียด กุ้มใจเรื่องอะไรเนี่ย ขออีกใบค่ะ หน้าไหวหลังหลอก ใช่ ระวัง ระวังสิ่งที่คุณไม่สบายอกสบายใจ อาจจะเจอคนที่หน้าไหวหลังหลอกค่ะ เวลาต่อหน้าเราพูดจาดีๆ ลับหลังเราเอาเราเป็นนินทาว่าร้าย ไม่จริงใจ กุ้มใจ มีความเครียด มีความกุ้มใจอยู่กับคนนะคะ นะคะ ดึกคุณ คุณอาจจะมีบุญ มี มีบุญที่คอยหนุนนำอยู่นะคะ ในบางคนในคนบางคนที่คุณคบที่คุณคุย คุณจะได้เห็นหน้า หน้าเนื้อแท้ของเขา ใครบางคนที่เคยใส่หน้ากากหาคุณ อยู่กับคุณเพราะผลประโยชน์ อยู่กับคุณเพราะอะไรก็ตาม จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลจิตดลใจให้คุณได้รับรู้ว่าคนคนนั้น จะเขาเรียกว่าจะกระชากหน้ากากเขาออกมานั่นแหละ คุณจะได้รู้ซึ้งถึงตัวตนของเขา เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองคุณอยู่ ต้องการบอก ต้องการสื่อให้กับคุณที่เหลือตัดสินใจเอาเอง แค่นั้นสวยนะจ๊ะพักนี้อยากไปทำศัลยกรรมได้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันค่ะ